เอ๊ะหม้อน้ำรั่วหรือเปล่าด้วยไหมเนาะพี่น้อง สำหรับแมคโครนี่ก็ป่าเลิศนะพี่น้อง มาดึงรถเสี่ยอ้วน สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีลุงเก่ง
<laughs> เป็นอะไรอีกเนาะนี่
เลี้ยงได้เลี้ยง
เอ้าทำไมเติมน้ำน่ะ
หัวน้ำรั่ว
โอ้ยหม้อน้ำรั่ว โอ้โหลมโอ้ลมไหล ว้ายเสียอ้ำ โอ้ โอ้ เอา มาดูว่า จะขึ้นไหม โอ้ เรียบร้อย มายังป่ะ มากี่รอบแล้วป๋าวันนี้ มาสองรอบแล้ว <laughs> โอ้ยอ่ะ อืมอ๋อนี่เป็นแอ่ง อ๋อเหมือนจะหล่มทั้งอันเลยป่ะป๋าเนี่ย
มันล่มมันล่มจริงมันเป็นกระลูกไงกระลูกพารถติดไง
อ๋อ
เออถ้าไม่เป็นลมก็ไม่เป็นไรมันล่มมันล่องกันมันจะเป็นบ่ออย่างเงี้ย
ครับ อ๋อนี่เอ่อโกปิโก้ เอส เค ร้อยยี่สิบรุ่นห้า
ลงเฟซมา
Mark Five
ว่าลงเฟซมา
อ๋อ YouTube YouTube
ยูทูบอ่ะโอเค
ครับผมช่องลุงเก่งพาเลาะเด้อ
ไป
อ่าฝากกดติดตามด้วย อ่าแล้วใครขับ
นี่ก็จะไปรถจะไป
ใครขับเทรลเลอร์ให้ป๋า
ขับเองสิ
ครับโอ้ขับเองเลย
เออ
อ๋อ เอาไปป๋า
เออ นี่ว่ามันเอาละ
จะติดอีกไหมนะป๋าเนี่ย
กูจะติดอีกเปล่า
<laughs>
มันไม่แอกแล้วมันไม่แอกแล้วมันต้องไม่แอกแอกนึง
อ่า ไอหม้อน้ำรั่วด้วยไหม
ไหนกล้องอ่ะ
กล้องอยู่ข้างบนข้างบนแล้ว เสียกล้อง เอายังไม่ไปอ่ะป๋า
ก็จะเกียร์ไปนะเกียร์ไปหน้าตะลิง เกียร์
อ๋อเอาสลิงไปส่งก่อน
เดินมาเดินมาเลย
เอส เค ร้อยยี่สิบโกปิโก้ Mark Five ครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ลุงเก่งก็ ลุงเก่งก็จะไปไม่รอดเหมือนกัน เพียงหัวเข่าวะ
มาไม่โผล่ไม่บอกรถปั้นเลยลุกได้วะ อยู่ที่พี่มือครับพี่
อ๋อถอดหม้อน้ำไปปะหม้อน้ำมานะ
มาแล้วมันติดเลยด้วย
โอ้
หมดฟ้าเลย รอก่อนนะ เดิน
ไป
รอก่อน รีบไปไหนกันแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้จอดคอยแล้ว
ไอ้อ้ำ ยกปะเวลาจะเต้นดูนะ
แป๊บเดียว
ปะเองไง
เต้นอะไรข้างล่าง
เจไฟ
หน้าหน้ากระมัมมาเลย
คอมมาเร็วแปลงมาเป็นปั๊มสายนะสำหรับคันนี้
หน้า เออ
สองร้อย
หน้าอะไรปิดไปล่ะ
เจ็ดสิบ เทอร์โบน้องไบแท็กแปดสิบเซนไบแท็กสามเหลี่ยม
ปิดนี่ เน็ตแพทอะไรทำปิดไปก่อน
อ่าโซ่สี่สิบแปดข้อ แหม แรงก็ไปไม่รอดหรอกลมจัด
โอ้ยเหี้ย
เอาเสียกล้องวันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้าวหรอครับ
โอ้โหช่วงนี้กำลังทำนา
อ๋อช่วงอ๋อช่วงทำนาเนาะ
ข้าวเคี่ยวเลยเพิ่งได้เดือน
ว่าเกมลงทุนมาได้ว่ามันลงเฟซมันลงที่ลมที่ตมไปกันแล้ว
มาเชียร์ลูกพี่หน่อยให้กำลังใจลูกพี่
มาให้กำลังใจ ปิดท้ายเนี่ยปิดจ็อบปิดท้ายเลยหมด
อ๋อดีเป็นงานเจ้าสุดท้ายแล้วเห็นเสี่ยอ้วนว่า ปิดฤดูกาลนาปังรุ่นแรก
เรียบร้อย ปิดได้สวยงาม
สวยงามสวยงาม
บอกพระเอกแต่ต้นโจ๊ก
ยิ้มมาน้ำแตกเลย
ช่วงนี้เนื่องจากติดภารกิจนะพี่น้องคลิปค่อนข้างจะห่างหน่อย เนื่องจากเดินทางไปต่างประเทศ
เมียนมาเมียนมา
เมียนมาครับไปไป ไปประเทศเพื่อนบ้านเมียนมา
เขมรไปเขมรมาเขมร
ไม่เดินในนารีวิวดูพื้นนาให้ดู ประเทศทางนู้นมีไหมครับ ว่าข้าม
ของ ของของดีเมืองสุพรรณนะพี่น้อง <laughs> ของดีเมืองสุพรรณ เอาสำหรับคลิปนี้ ขอล่ำลากันเพียงเท่านี้ครับพี่น้องเดี๋ยว เอาไว้มาพบๆกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ